เนื้อไก่นะครับ โอ้โห ทุกคน มันเยอะมากเลยทุกคน ผมไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ ว้าว เยอะมากเลยทุกคน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง Bank Mukbang Channel วันนี้ผมก็ได้ขนมจีนจานยักษ์มานะครับ แล้วก็ใส่เลือดด้วยนะครับ เป็นเลือดไก่นะครับ แล้วก็มีตูดไก่นะครับ แล้วก็มีอกไก่ผสมกับเนื้อไก่ครับ ตามด้วยผักสลัดครับ จานนี้ก็จานใหญ่มากๆเลยนะครับ ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่ากี่กิโล วันนี้ผมมีตาชั่งให้ทุกคนดูด้วยครับ นี่ครับตาชั่ง มา ผมจะมาชั่งให้ดูนะครับ ว่าจานยักษ์อย่างนี้นะครับ กี่กิโลกันนะครับ มา มา โห หนักมากเลยทุกคน หนักมากเลยทุกคน กี่กิโลเรามาดูกันนะครับ โอ้โห ยกยังจะไม่ไหวแล้ว รวมจานนี้นะครับ ก็รวมทั้งเลือดไก่ รวมทั้งตูด รวมทั้งผัก รวมทั้งทุกอย่างแล้วนะครับ อยู่ที่ 2 กิโล 732 กรัมครับ โอ้โห เกือบ 3 กิโลครับ มันเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผมจะกินหมดไหมนะครับวันนี้ มา เรามาลองดูครับ ก่อนอื่นเลยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อยากให้ผมกินอะไรฝากคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ เมนต์ได้นะครับ ผมตอบทุกคลิปทุกๆโพสต์เลยนะครับ มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ จะกินหมดไหมก่อน กินจากตรงไหนก่อนดี อ่ะ คำนี้อ่ะ อื้อหือ อร่อย เนื้อไก่นะครับ ที่เคี่ยวเป็นเวลานานนะครับ บอกเลยว่าเข้าเนื้อไก่นะครับ รสชาติน้ำยาขนมจีนเข้าเนื้อไก่เต็มๆเลยครับท่านผู้ชม ที่รักเอาน้ำให้หน่อยดิ คำโตๆ อร่อยมากเลยท่านผู้ชม ขนมจีนเขานะครับ จะมีความเผ็ดๆนะครับ แล้วก็ติดหวานนิดนึงนะครับ แล้วก็มีความเค็มๆครับ นัวมาก ผมใส่ปลาร้าลงไปด้วยนะครับ อร่อยมาก ไก่ชิ้นใหญ่ๆ กับเลือดไก่นะครับ คำโตๆ เอาตรงนะครับ จานนี้ 2.7 กิโลนะครับ ถ้ารวมน้ำเปล่าที่ผมกินไปด้วยนะ น่าจะ 3 กิโลนะครับทั้งหมด ไม่รู้ว่าจะกินหมดไหมครับ เพราะผมเป็นคนธรรมดาครับ ไม่ใช่นักกินจุนะครับ เพิ่งมาหัดทำช่องนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ติดตามผมหน่อยนะครับ แบบ ตูดไก่ครับ สองชิ้น คำโตๆ ตูดไก่คือเปื่อยมาก แซ่บหลายพี่น้อง โอ้ คำโตๆ น้ำนัวๆ ขนมจีนมาแช่เย็นมาแหมพี่น้อง มันก็เลยเป็นก้อนจั่งซี้เนาะ โอ้ สุดยอด เอาเรื่องพี่น้อง โอ้ แซ่บอยู่เด้นี่ ดากไก่แซ่บๆ พี่น้อง เกิดมาทั้งชีวิตผมบ่เคยกินอิหยังหลายปานนี้เด้อพี่น้อง 3 กิโลว่าซั่น โอ้ เป็นคนธรรมดาบ่เนี่ย กินผักนำแหน่ เห็นว่าก็ได้แม่นบ่ ผมกินผักให้เบิ่งอะ ตอนกินมันก็พอไคอยู่ แต่ว่าพอกินเข้าไปอะพี่น้อง มันไปอืดในท้อง มันอิ่ม มาพี่น้อง เคลียร์ไปแล้ว เหลือแต่ขนมจีน ผักผมกินผักบ่หลายแหม ผมเอามาตั้งโชว์เด้อพี่น้อง ผมกินผักได้บ่เก่ง ขออนุญาต ไป สุดยอด ป๊าด สุดยอดอีหลี มาพี่น้อง เนี่ย ตอนสุดท้ายแล้ว ไป สุดยอด ถืกตา มาพี่น้อง คำสุดท้าย กินเบิดได้ยังไงวะ เอาละครับ ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับขนมจีน 3 กิโลนะครับ บวกไก่ แล้วก็มีตูดไก่ แล้วก็มีเลือดนะครับ พร้อมกับผักสลัดนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ ผมกินเยอะขนาดนี้ คุณยังไม่กดไลค์อีกเหรอ คลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า